สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าคุณครูนะคะมีเพลงมาฝากเด็กๆอยู่หนึ่งเพลงเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะว่าเนื้อหาในเพลงพูดถึงเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะอ่าเพลงนี้มีชื่อว่านะคะเด็กดีทักทายสวัสดีค่ะอ่าเจอกันที่ไหน ยกมือไหว้ ทักทายกันไว้สวัสดีครับเจอกันที่ไหน ยกมือไหว้ ทักทายกันไว้สวัสดีค่ะ เธอกับฉันพบกันเมื่อไร ทักทายทันใดด้วยสวัสดีเด็กๆฟังเพลงจบแล้วเนื้อหาในเพลงพูดถึงอะไรคะ พูดถึงเกี่ยวกับการทักทาย สวัสดีอุ๊ย มีสวัสดีครับสวัสดีค่ะด้วยใช่แล้วล่ะค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยประเทศไทยของเราคนไทยเรานั้นนะคะทักทายกันด้วยการไหว้ อ่าแล้วก็ มีอีกนะคะก็คือเมื่อไหว้แล้วก็ต้องกล่าวคำสวัสดีด้วยนะคะ ผู้ชายจะสวัสดีครับผู้หญิงสวัสดีค่ะ อ่าใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆเป็นเด็กไทยนะคะเวลาพบเจอใครเด็กๆก็ต้องทักทายด้วยการไหว้แล้วก็กล่าวคำสวัสดีครับสวัสดีค่ะด้วยนะคะวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยล่ะค่ะ เด็กๆหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะหนังสือตัวเด็กค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้ายี่สิบเก้าเลยนะคะอ่าเด็กๆจะเห็นนะคะมีเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงโอ้โห อ่าเห็นรูปภาพแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาดูกันค่ะว่าเขาให้ทำอะไร เรากล่าวคำทักทายผู้อื่นว่าอย่างไร อ่าเมื่อกี้เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วกล่าวคำทักทายด้วยคำว่าอะไรนะคะ สวัสดีใช่แล้วล่ะค่ะทีนี้มาดูคำสั่งนะคะว่าเขาให้ทำอะไร ลากเส้นพาเด็กไปหาเพื่อนที่กล่าวคำทักทายได้ถูกต้องและเขียนคำตามรอยประเอาล่ะเด็กๆมาดูภาพนะคะเด็กผู้ชายข้างบนของเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับมาดูเด็กผู้หญิงสองคนนี้ค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ และเด็กผู้หญิงคนข้างล่างนะคะ กล่าวคำว่าขอโทษค่ะ เอ๊ะ คนไหนนะคะที่กล่าวคำทักทายสวัสดีเหมือนกันเลย อ๋อเก่งมากค่ะ คนข้างบนนั่นเองก็ลากนะคะ จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ให้เด็กๆลากเส้น มาตามทางเลยนะคะ ห้ามออกนอกเส้นทางนะ ลากมาแบบนี้เลย อยู่ตรงไหนคะ อ๋อ เขาอยู่ตรงนู้นที่กล่าวคำสวัสดีเหมือนกัน นี่เลย แบบนี้เลย จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำตามรอยปะ เด็กๆดูรอยปะข้างล่างนะคะ จะมีคำว่าสวัสดี สวัสดี สวัสดีนะคะ ก็ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะได้เลยนะคะ สอเสือวอแหวน สระอา สอเสือ สวัสดี อ่าเด็กๆทำเลทเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ